ตอนนี้ก็ ในเป็นแกงแล้วนะครับ เห็ดก้อนล้วนเลยครับผม ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องพ้องไปเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY ครับผม มื้อนี้ยังคงนำพาพี่น้องขึ้นโคกขึ้นภูหาอยู่หากินนะครับเลาะหาเก็บเห็ดคือเก่า มาหาไต่เห็ดครับผม เริ่มต้นรายการกันด้วยที่เห็ดกอนะปลายกอ ต้นกอนะครับ ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดดอก บางคนเอิ้นเห็ดแดง คนเอิ้นเห็ดกอนะครับ อยู่ใต้ต้นกอก็เอิ้นเห็ดกอเลยนะครับ ดอกก็กำลังงามอยู่นะ เริ่มบานแล้ว ดอกบ่ใหญ่แล้วดอกน้อย แต่ก็โอเคอยู่ครับ ส่วนใหญ่ก็ห้อยกิ้งกือห้อย ทากกิน ดอกก็ให้เก็บไปเรื่อยอยู่นะครับผม จุดนี้ก็ หลายเติบอยู่ครับ ลุ้นกันไปเลยครับผม เห็ดกอนะครับผม ดอกงามนะครับ ดอกงามเลยครับ ด้านนี้ก็มีครับ ไม่ได้เคลียร์นะ เคลียร์หาก็จะพอเพิ่มอยู่นะ นี่ก็ 6-7 ดอกครับผม ไม้เห็ดน้ำมุมนะครับผม เพราะมีดอกให้ได้เก็บอยู่นะ ส่วนใหญ่จะเป็น ห้อยทากห้อยกินคือกิน แต่ว่าก็ ปล่อยลงไปเรื่อยอยู่ครับ เจอเห็ดละโงกขาวนะครับ นี่เห็ดละโงกขาวของแท้ ครับพิสูจน์แล้ว นี่คือเห็ดละโงกขาวนะครับดอกใหญ่งาม ที่ผ่านมาว่าหันโอ้เจอเห็ดเป็นมูลมูลดอกแบบนี้แหละคล้ายๆกัน แล้วเป็นเห็ดละงาก <laughs> เห็ดเบื่อกินบ่ได้แต่ว่าดอกนี้เป็นเห็ดละโงกขาวครับ งามครับผม เห็ดละมุมไม้ที่เราก็ได้หลายเติบอยู่นะครับ ไปอีกไม้หนึ่งนะครับมีคนปัญหาอยู่ก่อนเราก็เลยบ่ลงไปนะครับ ลุ้นกันไปเลยครับผม ครับพี่น้องครับอีกจุดนะครับอยู่ใกล้ๆกัน จากจุดเมื่อกี้นะเมื่อกี้นี่พอเป็นดอกสูงงาม นี่พอเป็นไข่นะครับ เห็ดละโงกขาว สองไข่งามครับผม ขึ้นกันไปเรื่อยครับ เห็ดเผิ้งนะครับ เห็ดเผิ้งคาม ก่อนหน้านี้เกิดหลายนะ แต่ตอนนี้ก็มีปนเปกันไปบ้างนะครับ หม่องละดอกสองดอก มาเตรียมกันครับ ก่อนะครับ ตุ่มๆ เลย กำลังงามนะครับผม สามดอกพวกนี้ครับ เตรียมกันไปเรื่อยครับ จุดหนึ่งครับผม ดอกกำลังงามนะครับ ดอกน้อยก็หลายนะครับ ออกอีกหลายมื้อได้เก็บอีกโดนอยู่ นี่ครับผม มัดขาแล้วก็จะใส่ตาให้เก่านะครับ ลุ้นกันไปเลยครับผม ดอกกำลังงามนะครับ กำลังแกงแซ่บเลยรุ่นนี้ ลุ้นกันไปเรื่อยครับ ก่อนะครับผม กำลังงาม งามๆ ครับผม จุดหนึ่งครับ น้อยๆ นะครับ เป็นหมู่เลย ในนะ ดอกน้อยๆ จีอยู่นะเนี่ย ด้านนี้ครับผม เป็นลายอยู่นะครับ ดอกหนึ่ง ทันทีครับ ราคาแล้วก็จะใส่ตาให้เก่าครับผม จุดหนึ่งครับ งาม นี่ก็งามๆ ครับผม ออกงามนะครับ สองดอก ดอกหนึ่งครับ ใส่ตาให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวมาตัดขาทีหลังครับ จีอยู่นะครับ นี่เป็นดอกใหญ่ครับ งามๆครับผม งามครับ ข้างใต้นะ สามดอกครับผม จุดหนึ่งครับ ดอกกำลังงามนะ สี่ห้าดอกนะครับ เติมกันไปเลย ให้ไก่เครื่องตามมาแล้วนะครับผมเนี่ย งามครับ งามครับผม จีก็มีนะ จีนิดหน่อย ทิ้งมาเลย มี กำลังงามนะครับ ใส่ตาพี่น้องเบิ่งก่อนครับ เขาจะตัดขา เริ่มใกล้จะเต็มตาแล้วครับผม ลุ้นกันไปเลยครับ งามครับผม บางดอกก็ฮอดยิ่งคือกินแล้วนะ สองดอกมัน เราค่อยลุ้นไปเรื่อยๆอยู่นะครับ เดี๋ยวตัดขาแล้วก็ใส่ตาให้เขาครับผม มีตูมนะครับ งามๆ ดอกหนึ่งหน่อย จีอยู่นะครับ เตรียมกันครับผม ดอกงามครับผม นี่สองดอก เป็นจีอยู่นะครับเนี่ย ตุ่มๆเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็มีครับ สามดอกงามๆครับผม จีนะครับ สองจี ดอกหนึ่งครับ จี ดอกใหญ่นะครับเนี่ย ดอกบาน งามๆครับผม ใส่ตาครับ ก็จะเต็มตาละ จุดหนึ่งครับ ดอกกำลังงามเลยนะครับ ตื่มกันไปเลยครับผม แวะหมายเห็ดน้ำมุมนะครับทางลงจะกลับบ้าน มีดอกอยู่นะ ยังไม่รู้ว่าจะมีหน่อยมีอะไร กำลังเกิดก็มีนะอยู่ในดินนะ พออยู่2-3ดอกนะครับ ตื่มกัน เห็ดก็ได้หลายเติบไปแล้วครับ กำลังจะลง พออีกดอกนึงนะครับผม เกือบไปเห็นกำลังโผล่นะครับ กำลังเกิด งามๆครับผม หน้ามุมครับผม3ดอก4ดอก ดอกบานนะครับ คนกำลังเลี้ยนเม็ดนะครับ ยังไงก็จะได้ลง กำลังเดินทางลงจากภูนะครับ แวะเยี่ยมไม้เห็ดละมุมไม้อุทัย ก่อนที่จะลงนะครับได้มาอีก4ดอกครับผม ครับผมตอนนี้เดินทางลงถึงตีนภูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะให้พี่น้องได้เบิ่ง ผลงานการหาอยู่หากินเมื่อนี้นะครับ ได้น้อยได้หลายปานใดนะครับหมานหรือบ่หมาน สำหรับผู้ที่เบิ่งตั้งแต่ต้นคลิปมาจนจะจบคลิปนะครับ ก็คงจะรู้ว่ามื้อนี้หมานคือเก่าครับผม เกือบเต็มตานะครับเกือบขึ้นมาขอบปากตาพอดี นะครับคันหาต่ออีกต่อไปอีกจักหน่อยนะครับก็คงจะเต็มตานะครับแต่ว่า ใช้เวลาโดนเตือแล้วรู้สึกว่าจะเมื่อยเหนื่อยแล้วนะครับ ก็เลยจะลงนะครับมาถึงทางลงแล้วนะครับให้พี่น้องได้เบิ่ง ผลงานการหาอยู่หากินในเสาร์นี้นะครับมาตั้งแต่ดึกๆนะครับ ไฟมาไต่มาส่องในช่วงแรกแล้วก็หาในช่วงเช้าอีกนะครับ ก็ถือว่าได้หลายอยู่นะเพราะว่าจะเป็นเห็ดก่อนะครับ ดอกงามๆนะครับ ตุ่มๆ หรือจะเป็นเห็ดน้ำมุมก็ได้อยู่บางส่วนนะครับ แล้วก็เป็นเห็ดแดงเห็ดนางมา หลากหลายเห็ดนะครับ เห็ดละโงกก็ได้อยู่นะครับเห็ดละโงกขาวอยู่ข้างล่าง แล้วก็มี เห็ดละโงกเหลืองก็ได้ดอกนึง เห็ดละโงกอาจจะ ไหวหรือยังไงก็บ่รู้นะครับเพราะว่าผมอาจจะไปบ่ถึงจุดก็ได้ บางคนไปเพิ่นก็ได้อยู่นะครับ อาจสิไหวบางจุดเกิดไม่บางจุดนะครับแต่ว่าสรุปแล้วมื้อนี้เป็นเห็ดรวมนะครับ ถือว่าการหาอยู่หากินก็หมานอยู่นะครับเกือบเต็มตา ขอบคุณพี่น้องปองบายสุภูสุขคนครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรายการจากช่อง ESAN BANPA STORY นะครับคอมเมนต์ใดที่ผมยังไม่ตอบอย่าเพิ่งน้อยใจนะครับจะนำกลับไปตอบคือเก่านะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ หลากหลายภารกิจนะครับ แล้วก็ตอบไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ขอบคุณที่ยังคงให้เกียรติเข้ามารับชมครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งทุกการติดตามรับชมรับฟังรายการ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สุขสำบายดีกันสุขสุขคน บ่เจ็บบ่จน สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดภัยจากโควิดกันสุขสุขคน ไปแล้ว สวัสดีครับ